ละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel punza นี่นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds ครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งนี้นะ เราจะสามารถที่จะรังสรรค์เพลงออกมาได้ดีขนาดไหนกัน อืม ก่อนหนึ่งก็ต้องเลือกฮีโร่ดูว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้าง ไม่มีอะไรบ้าง แต่เรามาดูกันว่าเราสามารถเล่นอะไรได้บ้าง มันให้อะไรเราเล่น อืมฮีโร่ Shadow Walk แยะ มันคลายสองครั้งวิญญาณธาตุโจรสลัดเมือหลอกมังกรปีศาจ เอาเจ้านี่ดีกว่า อ่าโจรสลัดเพิ่มเงินนะครับ เป็นโจรสลัดที่จะได้เงินเพิ่มทุกๆตาตาละหนึ่ง แต่ว่าถ้าเรากดใช้ความสามารถของเขาเมื่อไหร่ จบเลยมันใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อืมอย่าไปกดเล่นนะ
หน้าใหม่เจ็ดคน พร้อมไหม
กดเล่นแล้วบอกเลยว่า เจ็บหนักแน่ครับ <laughs>
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
โอเค เชือกมันเร็วอยู่แล้วล่ะนุ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตาแรก <coughs> ไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นราชาหนูอ่ะ มันไม่แน่ ถ้ามันได้รับการบัฟมาคือแบบ มันแพ้แน่ๆครับ ไม่ว่าเขาจะได้ตัวอะไรในตอนนี้เนาะ
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้าอยู่
ครับผม โอเค เสมอ โชคดีนะ เพราะว่ามันได้เป็นแรนดอมเป็นเดมอนไง ไม่มีเครื่องจักรและบีส
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ข้างนอกปกติดีครับ อัพอยู่แล้ว ตอนนี้เราแพ้อยู่แล้วล่ะ เนาะ ไม่ต้องฝืนทำอะไรทั้งนั้นอะเพราะว่าเรารู้ว่าเราแพ้แน่ๆอยู่แล้ว โอเค ด่วนครับ ทำไมเราถึงบอกว่ากล้ายืนยันว่าเราแพ้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเล่นมังกรด้วยอะแล้วมันเกิดใหม่ได้ มันน่าจะเอามังกรสองสามที่เป็นทอนมา
ข้าเคยช่วยสมาพันธ์อีวิลด้วย
อย่างนั้นคือแบบเล่นยังไงก็น่าจะน่าจะไม่ไหวอ่ะอืม
นิสัยแย่ มาก
แล้วมันเกิดใหม่ได้ ประเด็นคือมันเกิดใหม่ได้เนี่ยแหละ อืม ต่อให้มันไม่เกิดใหม่เราก็ตีมันไม่ตายครับ <laughs> ไม่เป็นไร ยอม
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
โอ้ อืม แอบน่ารักนะเนี่ย ใจเย็นสิ รีบจังเลยเนาะเชือกเนี่ย
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
โอเค จัดไป ตาหน้าหยิบได้อีกสองตัว เมื่อหลอกสองตัวนั้นผมไม่เอาอ่ะ มันมันมันเป็นคู่ก็จริงนะแต่แบบ
ไปได้สวยเลยนะ
มันไม่โออ่ะ stat ต้นเกมมันต่ำต่ำไง โอ้โห คนนี้เขาเล่นดีเนี่ย เขาเน้นอัพดาวขึ้นไปเลยครับ ก็เราทำ damage ใส่เขาได้ต้นเกมก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะแบบเขาจะโหดมาก
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ต้องรีบต้องรีบ
กดดันต่อไป
สร้างความได้เปรียบให้กับตัวเราเอง ก็ต้อง stat อะเนาะ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
หรือเจ้าเจ้านี่ดี หรือเจ้า pirate มัน buff ให้กับเจ้านี่ แต่ pirate ผมว่า อืม ไม่ค่อยนะ เฮ้ย เอาเจ้านี่นำดีกว่า ใช่ เพราะถ้าเจ้านี่นำพลังโจมตีมันเพิ่ม มันกลายเป็นสี่ มันจะเก่งที่สุด แรกๆเล่นอย่างนี้ไปก่อน อืม มาครับ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
เงินเป็นเท่าไหร่ละ กดตอนนี้ได้ปลอดภัย สี่เงินเนาะ มีสี่อยู่ โอ้ ว้าเขาได้ตีก่อนตีดีด้วยสิ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราน่าจะชนะแหละ เพราะว่าเขาตีเราไม่ตายอ่ะ คือมีโอกาสที่เขาจะตีเราแล้วเราไม่ตายอ่ะเยอะกว่า แบบนี้ไง สิบเก้าตัวเยอะมาก กว่าจะแบบทำแร็กนาลอสให้เต็มได้ ไม่ง่ายเท่าไหร่นัก แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
ไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่เลยอ่ะ ผมอัพดาวและรีทีหนึ่ง อู้ ต้องอย่างนี้สิ อืม ได้ได้ได้ ฟรีดไว้ ปั้ง ตาหน้าเราเอาห้าดาวมาเลยแล้วกัน เพื่อความเข้ม อัพปุ๊บ ขายเจ้าตัวนี้ ซื้อไม่ก็ขาย Elemental ก็ได้ แล้วเราดูกันว่าเราจะได้เล่นประมาณไหน โอ้ย โอเค เรามาดูกันครับ น่าจะโอเคอยู่นะ stat เราไม่ได้แย่อะอย่างน้อยก็พลังชีวิตก็เยอะอยู่เนาะ เออ อย่างนี้ดีครับ ชนะแน่แหละ ของเขาเป็นทีมปีศาจที่ stat ไม่ได้สูงเท่าไหร่ <coughs> โอเค ห้าดาวจะเอาอะไรดี มันต้องให้มันโชว์ออกมาให้เราเห็นนะครับว่าห้าดาวเราควรจะเล่นแบบไหนเนาะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ไปเลยห้าดาว แบรนด์เนาะอืม จริงๆกัปตันฮอกก้าดีนะ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อมั่นในการเล่นบนมือถือเท่าไหร่เลย แต่ผมจะเล่นครับ <laughs> ขัดกับตัวเองชะมัดเลยแต่ละเรื่อง ผมไม่เอาเงินอ่ะตอนนี้ผมเอา stat ก่อน
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ไม่เชื่อบ๊อบ ผมไม่เชื่อ ผมไม่รู้จะเอาเงินเพิ่มมาหนึ่งไปทำไมไง เอาฮอกก้าอย่างเงี้ยแหละ อยากจะได้ฮอกก้าเพิ่มขึ้นก็ได้นะ ผมเช็คตอนนี้ได้หกเงิน เขาตีดีๆนี่เราตายเยอะมากเลยนะ โอเค ถ้าเขาตีแบบนี้เรามีโอกาสที่จะ ลดดาวได้เยอะอยู่ อืม ตีอย่างนี้ดีเลยอ่ะ ดีมากเลย โอ้ ดีเข้าไปใหญ่ โอ้โห เหลือดาวเยอะด้วยสิ ขอโทษครับ เกมมันมาอย่างนี้ นานๆทีจะเจอนะ นานๆทีจะเจอแบบว่า เฮ้ย ตีดีมากอ่ะ คือเราได้เปรียบเลยอ่ะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
โอ้โห ได้ตัวเจ๋ง ตีไป pirate
ๆมีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
โชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
ข้าจะบอกให้เรียบ
เอ๊ะผมน่าจะนี่ก่อน รีดูก่อนว่าได้อะไร อุ๊ย นั่นไง บอกแล้วเราควรจะรีดูก่อน
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ เอาของมาให้ข้า
เจ็ดเหรอ อย่าเลย อย่าพึ่ง ว้า ดี ตาหน้า แหมกลายเป็นทีมโจรสลัดแบบงงๆ เนาะ งงๆเลยอะ เดี๋ยวมังกรสองตัวนี้ต้องขายได้ละ โจรสลัดเราก็ขายได้ ลูฟี่เราก็ขายได้ มันก็จะเหลือแค่ตัวเล่นโจรสลัดและ buff
ทำได้แน่ดูสินำนิ่งเลย
แล้วเราก็ buff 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 พวกเขาเข้าไป หาหกดาวยังได้เลย ถ้าเราหาหกดาวก่อนผมว่าโอเค ตาหน้าผม เล่นเล่นและ up ขึ้นไปก่อนดีกว่า อย่างน้อยผมแบบยังมีตัว stat แบบ โจมตีสูงๆอยู่ไง ยังพอสู้ได้ครับ เอาไปเถอะ เออผมอยากได้ตัวนั้นอะตัวที่เขาเพิ่งใช้ใส่เราอะตัวนั้นผมอยากได้ สวยตีซ้ายก่อนไม่ โอ้มันได้สองตัว มันคุ้มเลยกับแนทเพโก้ตัว S ของผม
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ถ้าเราซื้อซื้อ
กันต่อไปนะ
ซื้อก่อนแล้วกัน ผมต้องขายแบบไม่ค่อยคุ้มอย่างนี้เหรอเนี่ย มันจะขายไม่ค่อยคุ้มมาดิ ไอตัวเนี้ย แต่ผมต้องทำเนาะ มันเป็นคู่ เอ๊ะ เราจะขายมันทำไม <laughs> มันไม่พอดิ หมายถึงว่าเวลามันไม่พอครับ เนี่ยยอดเยี่ยมเลย ตาหน้า รวมร่าง สละกุย แล้วก็โยนลงไป แล้วก็ได้หัวหน้าโจรสลัดที่แท้ทรู งดงาม สวยลากไส้ครับ
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอด
คือพูดอะไรจนไม่รู้ไปหมดแล้วเนี่ย ก้าวทอง เขาพ่นตายแน่นอนตัวหนึ่งอะ มา สแตทเราน่ารักอยู่ พอเถียงเขาได้บ้าง ดีไม่ดีเถียงได้หมดเลยนะ เถียงได้หมด โอเค เลือกลดดาวเลย โอเค เขาลดดาวได้ไม่สุดครับ ตัวนี้รอดตลอดเลย ฮอกก้า น่ารัก
เลี่ยนของเจ้าหาได้จริงๆ
มารวมร่างครับ
เอาของมาให้
ต้องเล่นมันก่อน อุ้ยได้จริงด้วย
โชคชะตาว่าโชคลาภ
มา มาด้วย
ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
โอ้โห ไม่รู้จะดีไปถึงไหนละ
ฮ่าฮ่าโชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
เอาเจ้านี่มาก่อน ผมว่ามันจำเป็น
โลกข้าเพื่ออากัส
ไป
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
อืม คิดถูกจริงๆ
จะเอาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องหาเรือลำใหญ่กว่านี้
อัพดาวไปเลย หกดาวไปเลย มา ตัวหน้าสุดอะ stat น่ารักมากศัตรูเป็นวิญญาณธาตุด้วย
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำเร็วเลย
อุ้ย stat เขาอาจจะสูงเขามีทั้งเจ็ดตัว ตัวแรกๆเขาน่าจะโหดมาก เขาน่าจะเป็นตัวตี โอ้โห ตีรัวๆ แต่ทุกครั้งที่เราตีก็ไม่ไม่ไม่เบาเหมือนกันนะ เราได้รับ buff ไง พาแนทเพกโอ้โห ไม่ได้อยู่ โอเค <laughs> ได้ตัวที่แบบว่าไม่ใช่ไง แต่ก็ไม่เป็นไรดีละ อย่างนี้ก็ไม่ได้ติดอะไร ฟู่ เฮ้ยเขาลดดาวไม่ได้ครับ เจ็บหนัก หนักหน่วง วับระเบิดเลยเป็นยังไงล่ะ เป็นการเอาคืนของเหล่าโจรสลัดที่แท้ทรูนะ ตบหนักจริงเรา <laughs> ตบหนักดี
ของเจ้าพึ่งพาได้จริง
อาจจะได้ตัวที่สองเลยก็ได้นะ ใครจะรู้จริงไหม ขายไปก่อนเพื่อเวลากดรีมีโอกาสที่จะเจอมันมากขึ้น
ๆชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
อืม ไม่เจอ เวลาเรามีน้อยครับ วิ ดีอะ
ไม่ใช่ที่สำคัญมนุษย์
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลย แต่ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
เดี๋ยวครับ เร็วครับ
เอาของมาให้ข้า ต้องหาเรือลำใหญ่
ไม่เอาตัวนั้น อ่าไม่ทัน
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำเลี้ยวเลย
อือฮึ อืม สแตทเขาบ้านแตกจริง โอ้ แต่เขาตายแล้ว โอเค ตัวสแตทบ้านแตกเขาหมดแล้ว <laughs> ต่อไปคุณเหลือแค่ลูกกระจอก โอเค ไหนไทยอะไร เฮ้ย ไทยโจรสลัด โอเค แหม เกือบรอดนะเราอะแต่ผมมี Ace Monster อยู่คือ Nat p e g l ครับ คุณไม่รอดง่ายๆหรอก ผมต้องหา Murloc พิษด้วย Murloc พิษ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอ้โห
กดดันต่อไปนะ
สองตัวนั้นก็ดีอะ เอาตัวเดียวพอ
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
โอเค ต้องอย่างนี้สิ แนท ขอโทษนะ มันมีตัวที่ดีกว่าเยอะจริงๆ อืม เดี๋ยวเวลาไม่พอดิ เฮ้ย แนท ผมต้องขายแนทแล้วนี่นา เปลืองตังฟรีเลย
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน เอาของไป
ผมต้องซื้ออะ เอาอะไรมาก็ได้อะ
ทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
อืม มาไหม
เจ้าทำได้แน่
โอเค
ดูสินำลิ้วเลย
บวกสองหนึ่ง attack สบาย ทีมปีศาจเขา ไหน ขอตีก่อนได้ไหม ไม่ได้อะเศร้าเลย อย่างน้อยมันก็จะได้รับการบัฟเพิ่มอีกไง ถ้าเราได้ตีก่อนนะครับ อืม ซัดมันเลย เราอึดกว่าที่คุณคิดเยอะ แล้วทุกครั้งที่เราโจมตีคืนเราก็ได้รับการบัฟครับทั้งทีมนิดหน่อย ตีขวาก่อน เออ นั่นแหละ ดี จบจบไป ไม่ต้องพ่นอะไรแล้ว โอ้โห เขาพ่นหกดาวเราทิ้งไป น่ารักดีนี่ แต่หกสองสอง สิบแปด คุณตายคนหนึ่งครับ นี่ผมเก็บมาสามคนแล้วนะเนี่ย โอเค
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอ้ไม่มีเลยอะ
กดดันต่อไปนะ
จะลองครับ อืม ฟรี
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
อืม ฟรี
ข้าจะกวาดให้เรียบ
ฮึบ
ชกเข้าข้างข้าอีกแล้ว
มันถือว่าเป็น pirate ครับ <laughs> ตลก เดี๋ยวเข้า เป็นเจ้านี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ พิษ ผมเจอพิษ แต่จริงๆน่าขายมากเลยอะเจ้าตัวนั้นนะไม่เก่ง
ดูสิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ถ้าไม่มีเมอร์ล็อกที่มีพิษอะผมว่าผมอะโอเค โอ้โหเขาตีสองครั้งด้วยสิ ขอตีก่อน อื้อหือเราไปซัดเขาแบบนั้นเราก็เสร็จสิครับพี่น้อง โอ้โห stat สูงเราไปแล้ว เรากำลังจะไปยุ่งกับ stat สูงเขาอีก เขามี stat สูงเยอะอะเราดันไปยุ่งกับเขาก่อนไง อันนี้คือจุดแย่เลยอะ <coughs> โอ้ชนะ <laughs> ชนะเลยแหละ มอง stat เฮ้ยชนะนี่หว่า ตีตัวไหนก็ได้ สิบสอง เกือบตาย ผมรู้แล้วต้องเอาใครขึ้นก่อน คุณรู้แล้วเหมือนกันใช่ไหม ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว มีประโยชน์เหมือนกันนี่
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
ทีเนี้ยรวมร่างมันให้ได้ อุ้ย ขอโทษนะ อาจจะได้รวมจริงๆก็ได้นะ สักตัวนึงอ่ะ อืม มันจะไม่เจอเอาอันนี้ ทุกคน นี่ไง ได้รวมจริงด้วย แต่แบบรวมตัวอะไรก็ไม่รู้ ขอโทษนะ ผมว่า option ผมถูกอยู่อะ เก็บไว้ก่อน
โชคเข้าข้างข้าอีกแล้ว
ไม่ มันช้า
ๆ โอ้โห
มันช้า
ก้าวหน้าใหญ่แล้ว
เพิ่งขายไปเอง
จะเอาใช่ไหม
ไม่เอาก็ได้ แต่ขอทัน โอ้ย ไม่เอาก็ได้ แต่ขอให้ทันน่ะ
ระวังตัวนะ
โอ้ย ทำทุกอย่างช้า แต่พอเวลาหมดนี่เร็วเร็วเกมนี้นี่ มันแกล้งเราชัดๆอ่ะ โอ้โห แล้วดูตัวเขาดิ โห ผมแพ้ยับเลยอ่ะ อืม เศร้าอ่ะ คือ ไม่น่าเล่นทีม pirate ในนี้เลยครับ ผมตายได้เลยนะเนี่ย อุ้ยแต่ เอช พี เราเยอะ โชคดี ให้เขาไปตีกันเองสองคน แล้วเหลือใครมาเจอเรา โอ้โห คือแบบเวลา คือนิดนึงไม่ได้เลยเหรอถามจริง
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
อย่าช้า อย่าช้าทุกคน มัน มันเร็วก็ไม่ได้อะ ผมบอกให้ฟังเลย เร็วๆนี่ก็กด refresh มันยังช้าให้เราขนาดเนี้ย นี่หงุดหงิดนะเนี่ย นี่หงุดหงิดแล้วนะเนี่ย <laughs> เร็ว แค่รวมร่างกันมันจะใช้เวลานานขนาดไหนกันเชียวพี่น้อง
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ผมเผื่อไว้ ไม่เจอเว้ย เอ้ยเรือ จริงๆเรือได้นะ เงี้ยว <laughs> ผมพลาดใช่ไหมที่ผมเล่นทีมเนี้ย ในมือถือวงเล็บหนักๆเลย เล่นไปเถอะ
ต้องหาเรือลำใหญ่
มันไม่ทันแน่ๆ อันนี้มันไม่ทันแน่ๆ แต่ไอเนี้ยต้องทัน
จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม
เร็ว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  วับ ไม่ทันเหรอ ทันดิ
เจ้าทำได้แน่ สินับลิ้วเลย
มันจะไม่ทันนะดิ เหนื่อย แล้วเพิ่งสังเกตนะ แอนิเมชันการการโจมตีแต่ละครั้งของ pirate เนี่ย มันก็ช้าด้วยครับ มันทำให้เวลาในการซื้อนู่นนี่นั่นของเราอะช้าตามไปด้วย สรุปแล้วไม่ควรเล่นในมือถือจริงๆนั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรอะเล่นมาถึงนี่แล้ว <laughs> เออแท็กเขาเยอะดีจริงๆนั่นแหละ แต่ก็หมดสิ้นแค่นี้ละ พอแล้ว เออ ให้เขาตีเรานั่นแหละ เร็วกว่า ผมว่าไอ้เจ้ามิวฮาวชนะ เพราะมิวฮาวนี่เหนือจริง มิวฮาวชนะ แล้วก็ตัวตัวละ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
เรามีเวลาแค่ห้าสิบกว่าวินาที เร็ว <laughs> เร็ว เร็ว เวลามีน้อย เวลามีค่า เร็วเข้า เร็วเข้า เร็ว เร็ว
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย
เร็ว เร็ว ผมขายอะไรที่ อ้า มันมาแล้ว เชือกมันมาแล้ว
จะเอาใช่ไหม
เร็ว เร็ว ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะเร็ว ขอความเร็ว
จะเอาใช่ไหม
ไม่เอาครับ ช่างมันแล้ว ก้าไหนไปตีก่อนเลย
เล่นงานเจ้า
ผมมีเวลาเหมือนแบบน้อยกว่าคนอื่นเยอะมากอะฮะ ค่านี่อะไรกัปตันสำเร็จเหรอ ค่านี่นะเหรอกัปตัน ไม่อะนะกัปตันน่าจะแพ้มากกว่านะกัปตัน ดูยังไงกัปตันก็แพ้ครับ <laughs> กัปตันอะผมว่า ลูกนี้น่าจะเอาพิษอะจบไปเลยไงโอ้ได้แค่ที่สองมัน ความเร็วจริงๆนั่นแหละ คือ ไอ้พวกเล่นที่คอมขี้โกง ผมมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเงินเหลือตั้งแยะขอเวลาสักหน่อยอะ แต่เล่นได้ดีกว่านี้อีกเยอะเลยครับ แต่ไม่เป็นไรค่านี่แหละกัปตัน เฮ้อเศร้า เศร้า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 แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็เป็นคติสอนใจอีกหนึ่งเรื่องนะ อย่าริเล่นทีม pirate บนมือถือครับ นี่ครั้งที่สองแล้วที่ผมเจอ แล้วแบบว่าหนักจริงๆ ไม่งั้นนะ ผมว่ามันแบบมันดีเลยล่ะ ถ้าเล่นในคอมนะผมมันเยี่ยมมาก แต่นี่ไม่ดีไม่เยี่ยมเลย เศร้ามาก เอาละครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ